เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับในเหตุที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้า สิงหาคม แล้วก็ หลังจากเกิดเหตุที่มี ผู้ที่เสียชีวิต ใน ขณะที่อยู่ใน การควบคุมของเจ้าพนักงานตำรวจนะครับ ต่อมาก็ มีข่าว ในโลกโซเชียลเกี่ยวกับ มีการ เสียอ้างว่าเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายแล้วก็เป็นคลิปเป็นอะไรออกมาซึ่งท่านก็ทราบดีนะครับว่าเรื่องมันเป็นยังไง ทาง ฝ่ายสอบสวนนะครับ ซึ่ง นำโดยท่านรองสุชาติธีรสวัสดิ์ก็ได้ออกหมายจับไป เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ หมายจับข้าราชการทั้งหมดเจ็ดคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ที่อยู่ในความควบคุมของ พนักงานสอบสวนที่นครสวรรค์แล้วห้าคน แล้วก็ผู้กำกับโจ้ก็อยู่ที่นี่ คนที่หกส่วนคนที่เจ็ด กำลังขึ้นเครื่องบินมาจาก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ครบทั้งหมด ก็อยากจะเรียนว่าการจับกุม ก็ดี การรับมอบตัวก็ดี เราก็ พยายามทำเพื่อให้สังคมเห็นว่า เราไม่เคยปกป้องคนกระทำผิด เราเอาทุกคน เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมครับ มันอาจจะไม่ได้ช่วย ให้สิ่งที่สูญเสียไปมันดีขึ้น แต่อย่างน้อยนะครับก็ให้เห็นว่า เราไม่เคยปกป้อง แล้วสังคมตำรวจ องค์กรตำรวจ นะครับจะอยู่ได้ด้วยความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน ที่ผ่านมา ในนามของ องค์กรนะครับของตำรวจทุกคน เราก็ขอโทษกับพี่น้องประชาชนที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ แต่ผมยังยืนยันนะครับว่าองค์กรเราเป็นองค์กรที่ตรวจสอบได้ ท่านจะเห็นว่าไม่เคยที่มีตำรวจกระทำผิด แล้ว พ้นโทษไม่มี ไม่เคยมีใครที่ทำผิดแล้วหลบหนี ไปได้แบบลอยนวลอย่างนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเรา ดำเนินการเกือบทั้งหมด ก็ยืนยันนะครับว่า แม้จะเป็นยศชั้นไหนเหมือนกัน ตั้งแต่ผบ.ตร.ลงไปถึงลูกแถว ถ้าทำอะไรไม่ดีทำผิด ก็ต้องถูกลงโทษ นะครับก็อยากให้ มั่นใจ แล้ววันนี้ รายละเอียดผมเชื่อว่าก็อยากจะฟังจากปากของผู้ที่ เขากระทำ ซึ่งเราไม่มีนโยบายในการที่เอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวอย่างที่ทราบนะครับ แต่ว่า ก็อาจจะใช้วิธีโฟนอินเข้ามา ถ้า ผู้สื่อข่าวท่านไหน สนใจจะถามนะครับก็อยากจะให้ จัดระเบียบ นะว่าใครก่อนหลังอะไรยังไงกันนะครับแต่เชื่อว่า เชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับก็คง คงจะจัดการกันได้นะครับเดี๋ยวก็ จะให้ทาง เจ้าที่เขาต่อโทรศัพท์ให้ <coughs> มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม โจ้โจ้ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เอ่อตอนนี้ ทางเนี่ยเนี่ยอยู่ในห้องแถลงข่าวนะครับเสียงของโจ้เนี่ย
ได้ยินครับท่านครับ
ก็มีการถ่ายทอดออกไป
ครับ
ทั่วประเทศออกสู่สาธารณชน นะพี่น้องสื่อมวลชนอยู่นี่จำนวนมากมายนะครับ
ครับ
ก็อยากจะเตือนก่อนว่าสิ่งที่โจ้พูดเนี่ย
ครับ
มีคนฟัง นะมีการถ่ายทอดสดออกไป
ครับ ครับ รับทราบครับ
นะโจ้ก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่พูดเนี่ย
ครับ
มันเป็นพยานหลักฐานยันตัวเองได้นะในชั้นศาล นะไม่มีใครมาบังคับขู่เข็นหลอกลวงให้สัญญาหรือทำด้วยประการใดๆให้มาพูดนะเข้าใจใช่ไหม ตอนนี้มีใครที่ไว้วางใจอยู่ด้วยไหมมีไหม
รับทราบครับ ครับ
มีไหมครับ
ครับ รับทราบครับ เข้าใจครับ มีครับ มีทนายแล้วก็มีตำรวจอยู่ด้วยครับ มีครับ
มีทนายความส่วนตัวอยู่ด้วยนะ
ใช่ครับ มีทนายความส่วนตัวแล้วก็มี เอ่อ ตำรวจอยู่ด้วยครับ
ครับก็เดี๋ยวเชิญพี่น้องสื่อมวลชนจะสอบถามนะโจ้เต็มใจจะตอบคำถามไหม
เต็มใจจะตอบคำถามครับ
โอเค เมื่อกี้นี้ฝ่ายเทคโนโลยีให้มาเทสทีแล้วไม่ใช่ ได้ยินไหมเนี่ยโจ้ได้ยินไหม ไม่ได้
ครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินครับผม
เดี๋ยวถ้าพี่น้องสื่อมวลชนสอบถามเนี่ย
ได้ยินครับท่าน
เต็มใจตอบไหม
เต็มใจตอบครับ
ครับครับเชิญเลยครับถามว่าอะไร
ครับ ผมขออนุญาตพูดว่า ข้อหาที่ที่ตั้งครับผมไม่ขอขออนุญาตให้การในชั้นศาลแต่ว่าผมจะเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังที่เป็นจริงคือ ลูกน้องมาแจ้งผมว่าจับยาจับจับผู้ต้องหายาเสพติดมาได้แล้วเจอโทรศัพท์เพิ่งถ่ายรูปก่อนหน้านี้สองชั่วโมงมียาไอซ์หนึ่งกิโลแล้วก็ยาบ้าประมาณเกือบเกือบสองหมื่นเม็ดหมื่นกว่าหมื่นถึงสองหมื่นเม็ด ปกติผมไม่เคยลงไปดูเลยเห็นว่าเป็นเคสใหญ่ผมก็เคยลงก็ลงไปดูพยายามสอบถามแล้วก็ไม่ยอมบอกความจริงผมผมยอมรับครับว่าสิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้องแต่สิ่งที่ทำไปอ่ะต้องการ เอาข้อมูลแล้วก็ทำลายยาเสพติดที่ทำลายพี่น้องประชาชนในนครสวรรค์ครับ ส่วน ลูกน้องทุกคนผมขอยอมรับผิดเพราะผมผมสั่งลูกน้องให้ทำเองครับลูกน้องไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ห้ามผมแล้วผมขอรับผิดแต่ผู้เดียวครับเพราะว่าผมเป็นนายสั่งลูกน้องลูกน้องก็ต้องทำครับทำเราทำเพื่อ เราเพื่อต้องการทำงานครับเรื่องเงินไม่มีครับ
ที่ใช้ถุงดำคลุมหัวนี่ก็คือว่าต้องการให้รับสารภาพหรือว่ามีการเรียกเรียกรับเงินด้วยคะ
อ๋อไม่ไม่มีครับไม่มีการครับผมผมเอาถุงคลุมเขาจริงๆก็เจตนาตอนแรกคือไม่อยากให้เขาเห็นหน้าแต่เขาเอามือมาฉีกจะพยายามฉีกถุงผมเลยจะเลยจะต้องมัดเขาและและหลังจากนั้นเลยต้องเอากุญแจไขว้หลังไม่งั้นไม่งั้นเขาก็จะฉีกถุงครับ ไม่เคยครับครั้งแรกครับ
แล้วเรื่องที่มีการเรียกรับเงินเพราะอย่างมีเสียงที่พูดถึงเรื่องเงินหนึ่งล้านนะคะข้อเท็จจริงเป็นไงคะ
ไม่มีเสียงนี่แน่นอนครับผมสาบานกับพระที่ข้อให้คอได้เลยครับไม่มีผมไม่เคย ชีวิตผมรับราชการมาไม่เคยมีทุจริตเรื่องเงินครับ
แล้วทำไมผู้กำกับโจ้ไม่แจ้งต่อผู้บังคับบัญชาล่ะครับ ในขณะที่ผู้ต้องหานะครับสลบไป
เอ่อผมผู้ต้องหาสลบไปตอนนั้นเราก็เราก็ตกใจไม่ทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าเพราะว่าจริงๆว่าตอนนั้นที่เห็นจริงๆเนี่ยเขาเหมือนสลบไปเพราะจับจับชีพจรเขากับจับหายใจเขายังหายใจอยู่ครับแล้วมันเหมือนอ่อนเราก็เลยไม่แน่ใจก็เลยให้ลูกน้องมาช่วยปั๊ม ซี พี อาร์ แล้วก็เลยแล้วก็ให้รีบมาส่งโรงพยาบาลครับ
แล้วได้แจ้งกับหมอ ทำไมถึงได้ลงไปว่าเสพยาเสพติดเกินขนาดอย่างเงี้ยฮะหมอถึงได้ลงความเห็นเป็นแบบนั้น
อ๋อเสพยาเสพติดเกินขนาดเนี่ยพอดีคุยกับแฟนเขาเนี่ยเขาเขาเขามีการเสพยาแต่ละวันประมาณเยอะจริงๆครับ แล้วก็เขาก็ไม่ได้นอนนอนน้อยแล้วก็พักผ่อนน้อยครับก็เลย
เอ่อผู้
คาดว่าสาเหตุจะเกิดจาก น็อกเนื่องจากจากจากการเสพยาครับ
และขั้นตอนการซ้อมทรมานแบบนั้น มันเป็นวิธีการปฏิบัติของของตำรวจที่ผ่านมาเลยครับ
ตรงนี้คือผมยอมรับว่าผมผิดผมยอมรับว่าผมผิดแล้วก็ยอมรับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าศาลจะตัดสินอะไรจะจำคุกผมตลอดชีวิตผมยอมรับผิดทุกประการแต่ผมขอให้การว่าผมไม่ได้มีเจตนาฆ่าน้องผมมีเจตนาตั้งใจที่จะทำงานครับทำงานเพื่อประชาชนไม่ให้ ลูกหลานประชาชนติดยาเสพติดครับ
ผู้กำกับโจ้ครับขออนุญาตสอบถามว่าสิ่งที่ผู้กำกับโจ้ทำเนี่ยตกเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเนี่ย ผู้กำกับโจ้อยากจะผู้กำกับโจ้เนี่ยสร้างความเสียหายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจที่ตั้งใจทำงานเนี่ยผู้กำกับโจ้อยากจะพูดอะไรไหมครับที่ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจเสียหายครับ
ครับ ครับอันนี้ครับอย่างแรกผมต้องกราบขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคนเลยครับผมอยากจะพูดตรงนี้ว่าผมตั้งใจทำงานจริงๆครับแต่มันพลาดไปผมไม่ยอมรับในสิ่งที่ผมผิดพลาดครับอันดับที่สองผมต้องกราบขอโทษคุณพ่อคุณแม่ น้องด้วยครับเพราะว่าผมไม่ได้เจตนาจริงๆแล้วก็ แล้วก็ใจจริงๆก็ทราบว่าไม่ได้ตายเพราะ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 การที่เราไป คลุมหัวเพื่อจะต้องการข้อมูลเอายาเสพติดครับสามเนี่ยผมกราบขอโทษท่านผบ.ตร.และตำรวจทุกคนนะผมผิดเองครับไม่ไม่ได้ทำให้องค์กรตำรวจยังมีดีๆเยอะผมเป็นคนผิดเองครับต้องขอโทษทุกๆคนด้วยครับ
ผู้กำกับโจ้ครับใน
และตำรวจส่วนใหญ่ดีก็มีเยอะครับ
ผู้กำกับโจ้คะ
ผู้กำกับโจ้ครับในส่วนที่มีกระแสข่าวมาว่ามีการตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์เนี่ยตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะ
ผม ผิดเองครับ อันอันนี้ที่มีทนายบอกว่ามีตบทรัพย์อันนี้ผมยืนยันครับว่าไม่มีการตบทรัพย์ไม่มีแน่นอนครับ
ทนายโจ้คะแต่พอหลังจากนั้นที่ผู้ต้องหาเขาเสียชีวิตอะค่ะทำไมเราถึงไม่ทำข้อเท็จจริงนี้ให้มันถูกต้องล่ะคะ
ครับข้อเท็จจริงนี้เราคือเราไม่รู้ว่าเราก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีก็เลยยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยคิดว่าแจ้งพ่อเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยครับ
ปรึกษากันเป็นเดือนเลยเหรอคะ
ไม่เป็นเดือนครับตั้งแต่วันนั้นเลยครับ
ผู้กำกับโจ้มีการข่มขู่พ่อหรือว่าให้ผลประโยชน์กับพ่อของผู้เสียชีวิตไหมครับ
ไม่มีครับผมให้ อย่างเดียวคือช่วยทำบุญงานศพไปสามหมื่นบาทครับเท่านี้ครับ
จากคลิปจะเห็นว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยเอาน้ำใส่สาดใส่ผู้ต้องหาที่สลบอยู่ทำไปเพราะอะไรคะ
ใส่อะไรนะครับ
ที่สาดน้ำใส่ผู้ต้องหาที่เขาสลบไปแล้วอะค่ะ
ผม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 นึกว่าสลบก็เลยต้องเอาน้ำเพื่อเพื่อจะให้เขาตื่นครับเอาผ้ามาเช็ดก่อนแล้วพอเอาผ้าเช็ดแล้วเหมือนไม่ตื่นก็เลยเอาน้ำเพื่อให้เขาตื่นนะครับเราก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเพราะเราไม่เคยเกิดเกิดเจออาการอย่างนี้ก็เคยคิดว่า น้องเขาแค่น็อกไอ้คือแค่เหมือนสลบไปหรืออะไรหรือว่าตอนแรกตอนแรกตอนคิดว่าเขาแกล้งเลยด้วยซ้ำอันนี้คือพูดจากใจเลยครับ
เอ่อ
ได้ครับผมมีเอกสารรับรองทุกอย่างครับเป็นทรัพย์สินที่ถูกต้องครับผมยืนยันตรงนี้แล้วก็มีเอกสารพร้อมทนายที่จะเอาไปยื่นให้ให้ถูกต้องหมดครับ
ที่ผ่านมาผู้กำกับโจ้ก็เป็นคนที่ทำคดีเรื่องยาเสพติดเคยมีลักษณะของการกระทำลักษณะนี้หรือเปล่าคะ
ขออีกทีครับไม่ชัดครับ
คือเคยมีความพยายามในการที่จะหาหลักฐานเนี่ยจากผู้ต้องหาโดยการกระทำซ้อมทรมานแบบนี้หรือเปล่าคะ
ขออีกทีนะครับ ไม่ชัดเลยครับ
เคยมีการซ้อมทรมานผู้ต้องหาในลักษณะแบบนี้หรือเปล่าคะ
ไม่มีแน่นอนครับ ผมไม่เคยลงมาเลยครับ ตั้งแต่ผมทำงานนครสวรรค์ผมตั้งใจทำงานมาตลอด ผมไม่เคยลงมา อันนี้เป็นเคสแรกเนื่องจากมันเป็นเคสใหญ่ แล้วก็ทราบว่า ของเหนือของมีเยอะ แล้วก็เจ้าของของอีกทีเป็นเป็นผู้ค้ารายใหญ่มากครับ ในภาคกลางครับ ไม่ไม่ใช่ครับ เป็นการตัดสินใจของผมคนเดียวครับ ลูกน้องไม่เกี่ยวทุกคนครับ ผมเป็นคนสั่งลูกน้องก็ห้ามผมแล้ว แต่ว่าผมตอนนั้นอยากอยากทำงานครับ ยอมรับว่าใช้ทำไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าทำไปแล้วผมยอมรับผิดทุกประการครับ
ผู้กำกับโจ้ครับขอโทษนะฮะถามว่าทำไมผู้กำกับโจ้ไม่ตั้งใจแต่ทำไมผู้กำกับโจ้ใช้ถุงถึงหกใบในการกระทำครับ
เออใช้อะไรนะครับ
ใช้ถุงพลาสติกหกใบในการทำครับ
มันไม่รู้จะตอนแรกจริงๆอ่ะถ้าพูดกันตรงๆคือผมต้องการปิดหน้าผมเพราะผมไม่อยากให้เห็นหน้าผมตั้งแต่แรกครับ คือไม่คือไม่ได้ไม่ไม่มีเคยคิดว่าจะมีวิธีการมาจากไหนคือเจตนาตอนแรกมันคือต้องการปิดหน้าตัวเองครับ และหลังจากนั้นเขาดิ้นผมก็เลยต้องไม่อยากให้เขาเห็นหน้าผมครับ
ผู้กำกับโจ้พูดมาตลอดว่าไม่ได้เจตนาแล้วทำไมหลังเกิดเหตุถึงได้ถอดกล้องวงจรปิดออกคะ
ขอขออีกทีไม่ได้ยินครับ ไม่ชัดครับ
ถอดกล้องวงจรปิด
ครับ ครับไม่ไม่ไม่ชัดเลยครับ
ทำไมถึงมีการถอดกล้องวงจรปิดคะ
ถอดกล้องวงจรปิดออกคะหลังจากที่
อ๋อ
เกิดเหตุนะคะทั้งที่ก็แถลงข่าวบอกว่าไม่ได้มีเจตนา
การที่ก็ถอดกล้อง วงจรปิดตรงนี้ผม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 ยอมรับผิดครับ เพราะว่าตอนนั้นก็บอกตรงๆว่ามันมันเกิดเหตุแล้วมันช็อกครับ ผมก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ผมก็อายุน้อย แล้วก็ประสบการณ์น้อยก็ยอมรับผิดว่าก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยบอกให้ดำเนินการผมเป็นคนสั่งเองครับ
แต่ถ้าดูประสบการณ์คือเป็นถึงผู้บังคับบัญชาในสถานีอย่างเงี้ยค่ะการถอดกล้องวงจรปิดออกเนี่ยมันก็ไม่ใช่วิธีทางที่จะต้องถอดออกนะหลังจากที่เกิดเหตุอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะดูฟังไม่ขึ้น
บางกล้องบางแต่แต่จริงๆที่ของบางทีมันมีมันจะมีกล้องบางตัวเสีย ซึ่งผมผมว่าสั่งให้เปลี่ยนตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนก็เลยเอ้ยไหนๆก็ไหนๆก็ผมก็เลยบอกให้ถอดเลยครับ
แล้ว
ไม่ทราบครับกล้องวงจรปิดในห้องไม่ทราบว่ามีครับ
อ่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย ได้มีหมายถึงว่าเราได้มีการบันทึกจับกุมเขาหรือหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยเรามีการปิดบังไหมครับว่า อ่าเขา เป็นอย่างนี้เพราะว่าเราเป็นผู้กระทำครับ
เออผมไม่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 เข้าใจคำถามขอใหม่อีกครั้งครับ
อ่าอ่ากรณีนี้เรามีการการควบคุมตัวเข้ามามีการบันทึกจับกุมมาไหมครับ
ตอนนี้เราเรามีการมีการไม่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 ถึงกับมีการควบคุมเหมือนเชิญตัวมาเพื่อจะ สอบถามข้อมูลเพราะเนื่องจากเรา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 เห็นภาพในวิดีโอในที่เราคุยกันเป็นภาพถ่ายซึ่งถ่ายใหม่ๆประมาณสองชั่วโมงกว่าตอนนั้นแล้วมีขึ้น location เป็นที่บ้านของเขาแล้วเวลาก็ไม่นานครับ
ผู้กำกับก็ผู้กำกับโจ้รู้สึกยังไงที่ตำรวจชั้นผู้น้อยนำคลิปมาเปิดเผยคะ
เอ่อผมขออนุญาตด้วยความเคารพนะครับท่าน
ครับ ขออนุญาตหยุดเท่านี้นะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
ผมขออนุญาตให้การเท่านี้ครับ
เอ่อไม่ไม่ไม่พอแล้วครับเพราะว่าเอ่อผมต้องกราบขออภัยคือ หลายอย่างมันเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีนะครับก็ผมคิดว่าแค่นี้เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ทีหลัง นะครับ ไม่งั้นก็ มันจะเสียหายกับรูปคดี ถ้าคุณถามอย่างนี้กันหมดก็ก็เจ๊ง นะครับไม่ต้องดำเนินคดี ส่งฟ้องตอนนี้เลย หรือไม่ส่งฟ้องเลยแล้วแต่ คุณอยากเอายังไง ผมคิดว่าแค่นี้มันมันเกินพอแล้วนะครับก็ขอขอความกรุณาเพียงเท่านี้ ทุกอย่างรายละเอียดให้ไปอยู่ในสำนวน ยืนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันแล้วว่าทุกอย่างเป็นธรรมครับ ได้ครับ ได้ครับเอาเลย ขออนุญาตตอบแทนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ในเรื่องการสอบสวนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ได้มอบหมายให้ดำเนินการซึ่งผมก็เพิ่งไปประชุมกับคณะทำงานร่วมกับ ทางท่านผู้ช่วยลอยแล้วก็ คณะทีมงานมีทั้ง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกกองปราบ แล้วก็ผู้บังคับการนะครับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งที่ ที่ในคำสั่ง สี่หนึ่งศูนย์ ก็พยานหลักฐานเนี่ยมันมันมี ข้อมูลตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ที่สื่อมวลชนได้รับทราบอยู่แล้วในส่วนนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้สอบปากคำไว้ทั้งหมดแล้วรวมถึงความเห็นที่ ทางสื่อมวลชนสงสัยในเรื่อง ประเด็นของ การ ใช้ดุลพินิจของแพทย์ที่ยืนยันว่า มีผลตรวจ ปัสสาวะ พบสารอิเฟดรีน แอมเฟตามีนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นการตรวจจากการ รับการร้องขอของพนักงานสอบสวน ในการที่จะผ่ากระเพาะ ปัสสาวะของผู้เสียชีวิตในวันที่เจ็ด นะครับ แล้วก็หลังจากผ่าตรวจแล้ว นำปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะของผู้เสียชีวิตไปตรวจถึงพบสารดังกล่าวนะครับถึงได้ลงความเห็นเช่นนั้น นะครับซึ่ง ผลที่จะออกมาเป็นทางการก็ก็จะส่งมาให้กับพนักงานสอบสวน ในส่วนที่ ขั้นตอนในในการที่ ส่งมาแล้วก็มีประเด็นถึงการพูดเกี่ยวกับว่า มีเจ้าที่บอกกล่าวอะไรก็ตามเนี่ย ทาง ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้แนวนโยบายอยู่แล้วว่าให้สอบสวนหาข้อเท็จจริงในทุกประเด็นเพื่อที่จะตอบกับสื่อสังคม ให้ ให้สิ้นข้อสงสัยให้ได้นะครับ ตรงนี้ขอให้ให้เชื่อมั่นว่าทางทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยทำอย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรติดขัด เบื้องต้นคงต้องนำตัวไปที่นครสวรรค์ก่อนเนื่องจากว่าคดีนี้ยังยังอยู่ในอำนาจการสอบสวน ที่นั่นแต่ว่าในคำสั่งของ สี่หนึ่งศูนย์ ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งเนี่ยคณะทำงานที่มีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนก็สามารถดำเนินการได้ครับ ตรงนี้ขอขออนุญาตให้ท่านรองเอกลักษณ์ได้ไหม
ครับ ในส่วนของสารวัตรโจ้ เมื่อคืนนี้ ตอนห้าทุ่ม ก็มีโทรศัพท์ซึ่งปกติผมจะรับโทรศัพท์ทุกเบอร์แม้ไม่มีชื่อ เขาก็บอกพี่เอกครับผมโจ้ ผมไม่ไหวแล้ว ผมจะฆ่าตัวตาย ผมก็บอกไปบอกว่า มึงตายแล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเหลืออะไร ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง กลับมารับผิดชอบสิ่งที่ทำ กลับมาชี้แจงสังคม ถ้า คุณเป็นตำรวจ คุณต้อง มีเกียรติ ผิดก็ต้องยอมรับผิด หนีไปไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมามีแต่เลวร้าย เขาก็บอกว่า พรุ่งนี้พี่มารับผมที่ชลบุรี ผมก็ได้นำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกซึ่งท่านผู้บัญชาการก็ได้นำเรียนผบ.ตร.ก็ได้รับอนุมัติให้เดินทาง ก็ออกมาจากพิษณุโลกตอนประมาณเก้าโมง เสร็จแล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาตอนประมาณสัก เที่ยงกว่าถามว่าพี่มารับผมหรือเปล่า ผมบอกกำลังไป เขาก็ถามว่าถึงไหนแล้ว ผมก็บอกว่าอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงถึง เขาก็บอกว่า สี่โมงเย็นพี่มายืนรอหน้าสถานีตำรวจภูธรแสนสุข พี่ยืนคนเดียวนะ อย่ามีอาวุธนะ ผมบอกได้ ผมก็แต่งเครื่องแบบไปยืนอยู่หน้าโรงพักแสนสุข ประมาณสิบห้านาทีก็มีรถเก๋งสีขาว ก็มาจอด ก็มีคนลงมาจากรถแล้วก็ใส่แมสอย่างเงี้ย ก็เดินมาหาผมเขาบอกพี่ครับผมโจ้ ผมหันมาอีกทีรถเก๋งคันนี้ก็วิ่งไปแล้วก็เลยไม่ได้ดูเลขทะเบียน เสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุขทำบันทึก ลงประจำวันแล้วก็ได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อรายงานท่านผบ.ตร.ทราบ แล้วก็นำตัวสารวัตรโจ้มาส่งให้พนักงานสอบสวนที่กองปราบครับ
อันนั้นเดี๋ยวอยู่ในประเด็นที่ต้องขยายผลต่อนะครับ ก็อะไรที่เป็นข้อสงสัย ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้นโยบายอยู่แล้วว่าให้ ทีมงานเนี่ยให้ดำเนินการ รวบรวมพยานหลักฐานสอบสวนให้ได้เป็นที่ประจักษ์และตอบข้อสงสัยต่อสื่อมวลชนและประชาชนได้ครับ
ก็คงคงเท่านี้นะครับ อะไรนะ เอ่อท่านท่านรองสุชาติเป็นหัวหน้านะครับ แล้วพนักงานสอบสวนที่ตั้งเนี่ยโดยคำสั่งตลเนี่ยมีทั้งนครสวรรค์ทั้งกองปราบรวมด้วยกัน ก็เดี๋ยวทางคณะสอบสวนเขาพิจารณาเอง